สวัสดีครับ สมมุติว่าแฟนเราเมื่อคืนครับเขาหายตัวไปเนาะเราติดต่อเขาไม่ได้ครับ อย่าไปเศร้ามากนะครับ เราต้องคุยกับเขาดีๆนะครับอ่ะมาดูว่าต้องใช้ประโยคอะไรบ้าง คุณไปไหนมา คุณหายไปไหน Where have you been? ฉันพยายามโทรหาคุณ แต่ว่าโทรศัพท์คุณปิดเครื่อง I tried to call you, but your phone was turned off. เมื่อคืนคุณไปที่ไหน Where did you go last night? เมื่อคืนคุณทำอะไร What did you do last night? คุณอยู่กับใคร Who were you with? ทำไมคุณถึงไม่โทรหาฉัน Why you didn't call me? ทำไมคุณไม่คิดถึงฉัน Why you didn't miss me? ทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับฉัน Why did you do that to me? คุณลืมฉันไปแล้วหรือ Did you forget about me? คุณไม่รักฉันแล้ว You don't love me anymore. ฉันโกรธคุณตอนนี้ I'm mad of you now.